14 กุมภาที่จะถึงนี้ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้พบเจอรักแท้ไหม ในตรงนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า 14 กุมภาที่จะถึงในตรงนี้ คุณมีโอกาสได้พบเจอรักแท้ของคุณไหม จะมีใครเข้ามา ก่อนอื่นเราขออนุญาตก่อนนะคะ ในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็สิ่งที่เราได้ในตรงนี้นะคะ เราได้ราศีพิจิก นะคะ เราก็ได้หมายเลข5เนาะ เราก็ได้อาทิตย์ ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงบุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ เราก็ราศีพิจิกในวันที่5หรือบุคคลที่มีหมายเลข5อยู่ในตัว ในบัตรประชาชนในเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆในตรงนี้ที่เขานั้นมีติดตัวเอาไว้ แล้วก็เป็นบ่งบอกถึงชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีพิจิก ในตรงนี้เราก็ บุคคลที่เกิดในวันอาทิตย์ หรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้พบเจอเขาในวันอาทิตย์ได้ นะคะ วันอาทิตย์เดือนพฤศจิกายนในตรงนี้ได้ นะคะ ก็คือบ่งบอกได้ว่าวันอาทิตย์เดือนพฤศจิกายนวันที่5นะคะ ในตรงนี้เนาะหรือถ้าจะเรียงแบบถูกๆในตรงนี้ก็เลยก็คือ วันที่5วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่5นะคะ เดือนพฤศจิกายนในตรงนี้เป็นได้นะ แล้วเรามาดูไพ่ใบนี้กันนะคะ ว่าไพ่ใบนี้กำลังจะมาบอก หรือมาเตือนอะไรกับเรานะคะ ไพ่สำหรับนี้กำลังจะมาบอกอะไร Enjoy time 6 วัน 6 สัปดาห์ วันอาทิตย์นะคะ Sunday นะคะ คุณ Amazing ไหม อาทิตย์ Scorpio พอเลย 3 ใบ เห็นว่าตรงกันคือพอเลย อ๋อ คือ นี่อาทิตย์ Scorpio เป็นไปได้ยังไง อันนี้ก็คือ6 1 1 ก็คืออาทิตย์ ตรงกัน Scorpio ช่วงเวลา24 ก็คือ เที่ยงคืนเนาะ ก็คือเที่ยงคืน10 นาที ถึง4 ทุ่มของอีกวันหนึ่ง เข้าใจเนาะก็คือเที่ยงคืนของ เที่ยงคืนของเดือนพฤศจิกายน เที่ยงคืนของเดือนพฤศจิกายนเที่ยงคืน แล้วก็ ตี 1ตี 2ไปเรื่อยๆนะคะ ถึง 4 ทุ่ม 11ช่วงเวลา1วันเต็มตั้งแต่ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 10ภายในเดือนพฤศจิกายนนะ ภายในเดือนพฤศจิกายนวันอาทิตย์ ในตรงนี้ อาจจะตีความได้ว่า เป็นวันเสาร์ เที่ยงคืน10 นาทีของวันเสาร์ ไปจนถึง 4 ทุ่ม 11ของวันอาทิตย์ ได้ เนาะ บ่งบอกได้ว่าคุณนั้นมีโอกาสที่จะเจอกับเขาในวันอาทิตย์ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน ในวันที่ 5หรือวันที่ 6หรือวันที่ 1หรือวันที่ 8ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนช่วงเวลา เที่ยงคืนของวันเสาร์ จนถึง 4 ทุ่ม 11ของวันอาทิตย์ ในตรงนี้คุณมีโอกาสได้เจอกัน ในช่วงนี้นะคะ ก็คือ ท่านใดที่เข้ามา พบเจอคลิปนี้ก็จัดว่าคุณมีโอกาสสูงที่คุณนั้นจะมีคนรักที่ดีแล้วก็มีโอกาสดีๆที่จะได้พบเจอ คนที่ถูกใจในช่วงของเดือนพฤศจิกายนวันอาทิตย์ จะเป็นวันที่ 5 6 1 หรือ 8 ในตรงนี้ก็ตามนะคะแต่จากหน้าไพ่ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าอีก 6 วันหรือ 6 สัปดาห์คุณมีโอกาสได้เจอหรือไม่คุณก็ ไปอีก8 สัปดาห์หรือไม่ก็8 เดือนถ้าไม่ใช่6 วัน 6 สัปดาห์ก็จะเป็นอีก8 สัปดาห์ หรือ8 เดือนนั่นเองนะคะที่มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักหรือรักดีๆในตรงนี้นั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้ ขอให้คุณนั้นโชคดี MAHISANANT Channel ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ